กลับมาที่ตัวอย่างเดิมนะจ๊ะ เอาแค่ตัวอย่างเดิมให้รอดก่อน เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนายพีระได้สั่งจ่ายตั๋วแลกเงินจำนวน 10,000 บาท ดอกเบี้ย 15% นะคะ 15% ต่อปี ครบกำหนด 2 เดือน ให้นายสกล นายสกลรับรองตั๋วและให้นายภักดีซึ่งเป็นเจ้าหนี้ของตนเป็นผู้รับเงิน นายสกลรับรองตั๋วในวันที่ 22 มิถุนายน แล้วส่งกลับให้นายพีระ หลังจากนั้นนายพีระจึงได้นำไปมอบให้นายภักดีในวันที่ 23 มิถุนายนนะคะ อ่านโจทย์อย่างนี้ก็ต้องคิดเรื่องคำนวณวันก่อน แยกแยะ ค่อยๆแยกนะ เขาบอกว่านายพีระเป็นผู้สั่งจ่าย นายพีระเป็นผู้สั่งจ่าย นายสกลเป็นผู้รับรองตั๋ว ส่วนนายภักดีเป็นผู้รับเงินนะคะ ทีนี้เราก็ต้องลงบัญชีเป็นวันไหนบ้าง เราต้องบันทึกบัญชีในส่วนของสมุด สมุดก็จะมีผู้สั่งจ่าย ผู้จ่าย แล้วก็ผู้รับเงินนะคะ เวลาทำก็ตีสมุดเป็น3ช่องนี้เลย ตามตัวอย่างนี้เลยก็ได้นะ ก็เราจะบันทึกเรื่องวันรับรองตั๋วก่อนนะคะ ก็คือวันที่ 22 มิถุนายน เขาบอกว่านายสกลรับรองตั๋วในวันที่ 22 วันรับรองตั๋ว ก็ต้องไปบันทึกในสมุดรายวันของนายสกลนะคะ นายสกลก็เลยเดบิตเจ้าหนี้และเครดิตด้วยตั๋วเงินจ่ายจำนวน 10,000 บาท เป็นการรับรองตั๋วแลกเงินให้เจ้าหนี้นะคะ แล้วเขาบอกว่านายพีระมีการส่งคืนนะ มีการส่งตั๋วคืนให้กับนายพีระเพื่อให้นายพีระเนี่ยจะต้องไปมอบให้กับนายภักดีอีกทีหนึ่งในวันที่ 23 ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นวันที่ 23 ก็เลยต้องมีการบันทึกรายการขึ้นมาอีก บันทึกรายการในสมุดของนายพีระก่อนเลย เดบิตเจ้าหนี้ ภักดี เพราะว่าจะจ่ายให้นายภักดีเป็นชื่อนายภักดี แล้วเครดิตด้วย ลูกหนี้นายสกลนะคะสั่งจ่าย ตั๋วแลกเงินให้นายสกลรับรองและนายภักดีเป็นผู้รับเงินนะคะนี่ก็คือในวันที่ 23 ที่นายพีระเนี่ย นำตั๋วไปมอบให้นายภักดีนะคะในส่วนของนายภักดีก็เลยต้องมีการบันทึกรายการเช่นกัน เพราะรับตั๋วมาจากนายพีระ เดบิตตั๋วเงินรับแล้วเครดิตด้วยลูกหนี้นายพีระเพราะทำไมต้องเครดิตลูกหนี้เพราะไอการชำระรายการทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยเพราะ นายภักดีเป็น เจ้าหนี้ของนายสกล การรับเงินในที่นี้ก็คือเป็นรับเงินเพื่อชำระหนี้ ก็เลยต้องเครดิตลูกหนี้ นะคะ เสร็จแล้วเมื่อถึงวันครบกำหนด วันครบกำหนดในที่นี้ เราต้องคำนวณมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเมื่อเห็นโจทย์ คำนวณจากวันที่มีการรับรองตั๋ว รับรองตั๋ววันที่ 22 มิถุนายน มันก็ต้องครบกำหนด มิถุนาแล้วก็กรกฎาแล้วก็สิงหาถูกไหมคะ ก็แสดงว่าวันครบกำหนดของตั๋วใบนี้ ก็คือวันที่ 22 สิงหา ทีนี้ ของนายพีระก็เหมือนจบไปแล้ว เพราะนายพีระเอาตั๋วเงินเนี่ย ไปให้นายภักดีเรียบร้อยแล้ว แต่เมื่อถึงวันครบกำหนดทีเนี้ย มันก็จะได้เป็นการรับเงินตามหน้าตั๋วก็คือได้การรับเงินสดถูกไหมคะมันก็จะเกิดรายการระหว่าง นายสกลและก็นายภักดี เพราะถือว่าวันเนี้ย ชำระหนี้นายสกลได้ชำระหนี้ให้นายพีระแล้ว ก็ ต้องมาเดบิตในส่วนของบัญชีของนายภักดีก่อนนะคะก็คือเดบิตตั๋วเงินจ่ายเครดิต เดบิตตั๋วเงินจ่ายเดบิตดอกเบี้ยจ่ายนะคะเพราะมันมีดอกเบี้ยด้วยเขาบอกว่าดอกเบี้ยเนี่ย 15% เมื่อถึงวันครบกำหนด 15% ต่อปีกำหนด 2 เดือนเราก็คำนวณดอกเบี้ยตามแบบที่เราเคยคำนวณเลย มันจะได้250แล้วเครดิตด้วยเงินสดนี่ก็คือเป็นการชำระเงินตามตั๋วพร้อมดอกเบี้ยนะคะทีนี้ เมื่อชำระแล้ว ฝั่งนายสกุลน่ะเครดิตเงินสด นะคะแสดงว่านายภักดีก็ต้องได้รับเงินสดแล้ว ก็เดบิต เงินสดที่รับมาก็คือ 12,500 เอ้ย 10,250 นะคะแล้วก็เครดิตไอตั๋วเงินรับที่เคยเดบิตไว้ด้านบน เราจะเห็นเนี่ยที่เดบิตไว้ด้านบนใช่ไหมคะก็ มาใส่เครดิตด้านนี้ซะแล้วก็เครดิตดอกเบี้ยรับออกไปด้วย250 บาทยอดมันก็จะ balance ทั้งเดบิตและเครดิตในยอด 10,250 บาท นะคะ อันนี้เข้าใจไหม คิดว่า น่าจะพอได้ อยู่ไหม เดี๋ยวลองเอาแบบฝึกหัดไปทำ ถือว่าสอนไป2รอบแล้ว เข้าใจไม่เข้าใจอยู่ที่การทำแบบฝึกหัด ทำแบบฝึกหัดไม่ต้องทำเยอะการบ้านข้อเดียวพอ วันนี้ ข้อเดียวแล้วก็ ดู สามารถดูตามตัวอย่างได้แล้วก็ ลองทำมาส่งดูว่า ทำแล้วก็คิดวิเคราะห์ด้วยนะมันอาจารย์จะเปลี่ยนโจทย์นิดหน่อย ก็เดี๋ยวจะ ส่งไลน์ ไปที่ ไปในไลน์ของเพื่อนคนหนึ่งแล้วก็แชร์ต่อๆให้เพื่อนทุกคนนะคะทุกคนมีไลน์กันอยู่แล้วเนาะ วันนี้ก็จะเลิกประมาณนี้แหละ 10:40 ก็เกือบ 11 โมงให้เราไปทำแบบฝึกหัด แล้วก็ไปเตรียมตัวเรียนวิชาของอาจารย์แอนใช่ไหมคะตอนบ่ายเรียนกับอแอนปะ
นะคะ
เอา <laughs> นันทวัน